เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านครับ กระผมนายจิรายุทธ ยศธนบรรเจิด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนแม่สอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนแม่สอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 โรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ 920 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 42 คน นักเรียนแม่สอดนะครับ มีความหลากหลายทั้งชนชาติ ชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรมประเพณี เพราะอำเภอแม่สอดเป็นอำเภอชายแดน ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมา ปัจจุบันกระผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ปฏิบัติการสอนในห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งในคลิปนี้กระผมขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ จากการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลนะครับ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณเศษส่วนและจำนวนคละในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความรู้และความเข้าใจและทักษะในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนและจำนวนคละ โดยนักเรียนมักจะนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปเลยนะครับ โดยไม่ได้มีการตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่นำเศษส่วนไปคูณกับจำนวนนับ เศษส่วนคูณกับเศษส่วน หรือเศษส่วนคูณกับจำนวนคละครับ รวมไปถึงจำนวนคละคูณกับจำนวนคละทำให้นักเรียนนะครับ เมื่อต้องการหาคำตอบของการคูณเศษส่วนและจำนวนคละก็จะได้จำนวนนะครับ ทั้งเศษและส่วนที่มีค่ามาก ยากต่อการนำไปใช้ครับในเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนละคนกับผมนะครับ ได้นำสภาพปัญหาเข้าร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC กับครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และหัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระ เพื่อหาแนวทางนะครับในการแก้ปัญหา และก็แนวทางในการพัฒนาให้นักเรียนที่ขาดทักษะในเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนคละเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้ดีขึ้นนะครับกับผมจึงได้รูปแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบท และสภาพปัญหาก็คือ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน หรือ Co-5 Step โดยนำความรู้นะครับที่นักเรียนนะครับได้เรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวน ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องหรมและครนมาประยุกต์ใช้กับการคูณเศษส่วนและจำนวนคละในการจัดการเรียนการสอนครับ โดยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Co 5 Step หรือรวมพลัง 5 ขั้นตอนในเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนค้า โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนนะครับ มีรูปแบบกิจกรรมโดยเริ่มตั้งแต่นะครับคุณครูนะครับได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 6 กลุ่ม โดยในแต่ละกลุ่มจะมีนักเรียนที่เก่งปานกลางและอ่อนอยู่ด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยนะครับจะเริ่มจากขั้นที่ 1 ขั้นเสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามสำคัญ ครูได้จัดกิจกรรมนะครับ โดยการเบนยิม และก็การเล่นเกม โดยชื่อว่าเกมการแยกตัวประกอบของจำนวน ซูสวนสัตว์แสนสนุก เพื่อเป็นการทบทวนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวน ขั้นที่ 2 แสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ได้ศึกษาใบความรู้ เรื่องของการคูณเศษส่วน โดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวน โดยครูใช้ผ่านสื่อ PowerPoint เรื่องของการคูณ โดยใช้การแยกตัวประกอบของจำนวน ผ่านโปรแกรม Canva นะครับ ขั้นที่ 3 ขั้นอภิปรายและสร้างความรู้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะร่วมกันทำกิจกรรมทีมเวิร์กร่วมด้วยช่วยกันคิดในการคูณเศษส่วนและจำนวนค้า ด้วยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยนักเรียนจะแสดงวิธีทำการแก้ปัญหา การคูณเศษส่วนและจำนวนค้า โดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ ลงในกระดาษบูฟนะครับ โดยนักเรียนนะครับจะร่วมด้วยช่วยกันคิด ออกแบบการเขียนออกแบบวิธีคิด ตามรูปแบบที่แต่ละกลุ่มกำหนดขึ้นเองอย่างอิสระ ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับคุณครูคอยเดินตรวจสอบนะครับ ความถูกต้องของนักเรียนแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ 4 ขั้นการสื่อสารและสะท้อนคิดนักเรียนนะครับ ก็จะได้ร่วมกันวางแผนในการนำเสนอ แล้วก็นำเสนอการแสดงวิธีทำการแก้ปัญหาการคูณเศษส่วนและจำนวนคละจากนั้นนะครับ ตัวแทนกลุ่มที่เหลือ ก็จะอภิปรายการนำเสนอของกลุ่มที่นำเสนอไปแล้วว่านำเสนอชัดเจนไหม รวมไปถึงความถูกต้องของคำตอบ แล้วก็การจัดทำชิ้นงาน ขั้นสุดท้ายครับขั้นที่ 5 ขั้นประยุกต์และตอบแทนสังคม ครูและนักเรียนนะครับ ร่วมกันอภิปรายว่าสามารถนำเรื่องนี้ที่เรียนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในเรื่องใดได้อีกบ้าง รวมไปถึงนะครับคุณครูก็ให้นักเรียนนำผลงานที่ได้นำเสนอไปแล้วครับ เอาไปติดบอร์ดเพื่อนำเสนอให้นักเรียนห้องอื่นได้มาศึกษาเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับ จากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Co 5 Step ของการในเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนค้า โดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวน พบว่านักเรียนมีความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม นักเรียนมีการนำความรู้เดิมและความรู้ใหม่ มาใช้ในการทำกิจกรรม นักเรียนสามารถอธิบายและแสดงการคูณ เศษส่วนและจำนวนคละโดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้ สามารถนำความรู้ที่ได้นะครับไปแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ นักเรียนมีการร่วมมือกันวางแผนปรึกษากันภายในกลุ่ม นักเรียนมีอิสระในการคิดออกแบบผลงาน และแสดงวิธีการหาคำตอบของเศษส่วนและจำนวนคละโดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ นักเรียนนะครับในกลุ่มสามารถแบ่งหน้าที่การทำงานกันในกลุ่มได้ และก็แบ่งหน้าที่กันในการนำเสนอ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็ยังช่วยกันตกแต่งผลงานครับให้สวยงามมากขึ้น ก็จะเห็นได้ว่านะครับนักเรียนเนี่ยสามารถร่วมมือและรวมพลังทำให้งานเสร็จตามเวลา แล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องของผลงาน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการประเมินผลงานของกลุ่มตนเอง แล้วก็มีการประเมินระหว่างกลุ่มกันด้วยนะครับ โดยนักเรียนสามารถอธิบายนะครับและแสดงการ คูณเศษส่วนและจำนวนคละโดยวิธีการแยกตัวประกอบของจำนวนพร้อมตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบ ได้มีคะแนนนะครับสูงกว่าเกณฑ์การประเมินที่กำหนด คะแนน70%ของนักเรียนทำได้สูงกว่า นักเรียนทั้งหมดนะครับมีความเข้าใจในบทเรียนตามวัตถุประสงค์ที่คุณครูกำหนดนะครับ ก็สำหรับคลิปนะครับแรงบันดาลใจนะครับกับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ